เห็นเด้อ อย่าได้ยินข่าวว่ามากวนต้นไม้ต้นไหนเข้าใจบ่ อีโคราช หันมาฟังไหม หันมาไหมหันมาฟังกูไหม มึงกินนั่งหันหลังให้หยัง หันมา หยุดนอนลงนั่งลง นั่งลงโดนนี่นั่งลงโดนนี่ นั่งลงไหมอีจักรแลนนั่งลงไหมนั่งลงไหมบ่ได้กินข้าวเด้ นั่งลงไหมนอนลงไหมพักกันนอนลงไหม พักกันนอนลงไหมนอนลงไหม นอนลงไหมเนี่ยนอนลงไหมนอนลงนี่นอนลงไหม นอนนอนนอน หมอบไปไหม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 หมอบลงไหมหมอบลงไหมเออ หมอบลงใครๆอันนี้บอกบ่จื้อนี่ มึงกันน่ะ ยืนอยู่อีหยังนอนนั่งลงนั่งลงอีกไหมมึงก็นั่งขอนใจจักบาทกันนะเอาไป มาแม่ มาพี่ มาแม่ มา มาแม่ สองตัวมาอยู่น้ำกันแม่ จักรแลน อีแลนอีแลนแลนแลน อันนี้ ห่วย นั่งลงแม่ เครียดบ่ยันนี่นอนลงสั่นแม่โอ้ นั่งลงนั่งลงนั่งลง นั่งแม่นั่งแม่ อย่าไป แม่แม่แนนแนนแนน อ่ะอ่ะอ่ะมาพี่มาพี่มาพี่ มาแม่มาแม่มาแม่ เร็ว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  มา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  แลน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 ให้มังกรได้กินปิ้งไก่เร็วเร็ว อ่ะอ่ะอ่ะมามามาเร็ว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 แลนแลนแลน มาแม่มาแม่มาแม่ เด่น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  เบาเบาเบาเอ๊ะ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  มาแม่มาแม่ ไปเบิดแอดแสด
มาแม่ไม่เข้าขั้นจะเกียร์เขามันบอก
บ่ มาเลยนะมาแม่มาแม่เออเออเออ เบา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 
มากินข้าวเร็วๆ แม่มาแม่
นั่ง เขาย่ำเขาเข้าไปเลยผล
นัดไปเลยมันบอก
อืม ลาดไปเลย เสืออัดปองนั่น